สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานความรักของชาวราศีเมถุนค่ะ รักแท้ที่มีดวงจิตวิญญาณศิลเสมอกันกับชาวราศีเมถุน ก่อนอื่นเลยก็ทำสมาธิที่ไพ่สำรับนี้นะคะ Whisper of Love สูดลมหายใจเข้าออก สองสาม ครั้งค่ะ ปล่อยจิตใจให้ว่างๆเบาสบายนะคะ หรือว่าอยากที่จะถามไพ่ อยากที่จะสื่ออะไรกับไพ่ก็พูดในใจทำสมาธิได้เลยเช่นกันนะคะ ขอพลังงานชาวราศีเมถุนทุกๆท่านค่ะ ชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ พลังงานชาวราศีเมถุนค่ะ ชาวราศีเมถุน รักแท้ที่มีดวงจิตวิญญาณศิลเสมอกัน ของชาวราศีเมถุนค่ะ รักแท้นะคะที่มีดวงจิตวิญญาณศิลเสมอกันกับชาวราศีเมถุน หมายเลข สามสิบเก้า นะคะ หมายเลข สิบ ค่ะ รักแท้ของคุณเขาอยากบอกว่า I love you นะคะ เขารักคุณเหมือนที่คุณรักและก็รอคอยความรักรักแท้ เขาคนนี้มาพร้อมกับความจริง มาพร้อมกับเรื่องจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เหมือนกับว่า be real and true to who you are and how you feel เอ่อ แล้วก็หมายเลขสิบ เขาจะเป็นคนเดียวเท่านั้นค่ะในชีวิต เป็นเรื่องของพลังงานของ Soul Connection หรือว่า เอ่อ Twin Flame ได้เลย เพราะเขาจะทำให้คุณได้เห็นบางอย่างให้คุณได้ตื่นรู้ ให้คุณได้รู้จักว่าจริงๆแล้วคุณคือใคร คุณความรักที่จริงเป็นยังไง เขาจะทำให้คุณ ให้คุณเข้าใจความรู้สึกของคุณ เหมือนกับว่าถ้าคุณรู้สึกรอคอยใครสักคนหนึ่ง เขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้ว่าคุณรอคอยใคร เขาคือใคร คุณคือใคร ต่างคนต่างเป็นความอุดมสมบูรณ์ความสุขที่เป็นหยดน้ำที่เข้ามาเติมซึ่งกันและกัน เหมือนเขาเป็นหยดน้ำที่ทำให้คุณรู้สึกเย็นสบายมีความสุขและทำให้คุณได้มองเห็นความจริงที่กำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณและเขาต่างคนต่างรู้สึกแบบนั้นซึ่งกันและกัน จงอยู่กับความจริง จงอยู่กับสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกเชื่อ รู้สึกตั้งมั่นกับความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่แท้ๆจากความลึกซึ้งที่คุณกำลังรอคอยกำลังจะเกิดขึ้นจริงค่ะ เขาจะทำให้คุณรู้ว่าความรักจริงๆ หรือว่าการเข้าใจมุมมองการใช้ชีวิตหรือหลักความเป็นจริงอะไรยังไงในชีวิตอะ รู้สึกยังไง เขาจะทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น ถ้าคุณไม่เคยรู้สึกอะไร เขาจะทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น มันสำคัญมากๆ และมันลึกซึ้ง ดีปมากๆค่ะ เกิดเรื่องของความลึกซึ้งในเรื่องของจิตวิญญาณ และก็เป็น ทวินเฟลม ที่มีความรู้สึกผูกพันแม้ว่าจะอยู่ไกลกัน คุณจะตื่นรู้เข้าใจอย่างชัดเจน อาจจะใกล้ๆช่วง ใกล้ๆแบบ สามแปด สามเก้า นะคะ แบบนี้หรือว่า สี่สิบ ด้วยเช่นกัน คือตัวเลขที่สูง แต่เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะคลิก มันจะเก็ต มันจะเข้าใจระหว่างกันและกัน เขาคนนี้อาจจะอายุมากกว่าคุณ สิบ กว่าปีขึ้นไป หรือน้อยกว่า มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในบางอย่างที่จะเข้ามาให้คุณได้เห็นมุมมองของตัวเอง คุณอาจจะค้นหาคำตอบของตัวเองอยู่ มีคำถามบางอย่างอยู่ในใจ ซึ่งถามใครไม่ได้ คุยกับใครไม่ได้ แต่เขาคนนี้จะมาให้คำตอบคุณ โดยที่คุณและเขาอาจจะไม่ต้องพูดอะไรเลย สื่อสาร connection กันด้วย connect กันด้วยจิตวิญญาณความรู้สึกที่ผูกพันเข้าใจซึ่งกันและกัน สะท้อนเป็นกระจกเงาถึงกันและกันอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ บางอย่างมันกำลัง บางอย่างมันจะปรากฏ หลายสิ่งหลายอย่างมันจะปรากฏ แต่มันไม่ได้ปรากฏทีเดียว มันจะปรากฏค่อยๆเป็นสเต็ปในความสัมพันธ์ ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องของความรัก แต่หัวใจคุณรอคอยใครสักคนหนึ่ง เขาจะเข้ามาทำให้คุณเชื่อในเรื่องของความรักนะคะ ว่าความรักที่มั่นคง ความรักแท้ รักเดียวใจเดียว การปฏิบัติ การซื่อสัตย์ เคารพ และให้เกียรติตัวเอง หรือว่าความรักต่อบุคคลอื่นนั้นเป็นอย่างไร เขาจะทำให้คุณรู้สึกชุ่มชื้นหัวใจอย่างลึกซึ้งนะคะ เหมือนกับว่าเวลาได้เจอ ได้เจอแล้วมันมีความสุขนะคะ มันมีความสุข แล้วยิ่งเห็นเขามีความสุข คุณก็ยิ่งมีความสุข ถ้าเห็นเขาทุกข์ คุณก็จะทุกข์ ต่างคนต่างมาเติมเต็มซึ่งกันและกัน เติมเต็มในที่นี้คุณอาจจะเติมเต็มตัวเองอยู่แล้ว เขาอาจจะเติมเต็มอยู่แล้ว แต่เขาเป็นหยดน้ำที่มาหยดติ้ง ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมองเห็นความจริงบางอย่างที่คุณรอคำตอบมานานแสนนานเหลือเกิน ในทุกๆเรื่องหรือในบางเรื่องที่มันยิ่งลึกซึ้ง มันยิ่งต้องการคำตอบ แต่ไม่มีใครให้คำตอบคุณได้ แต่เขาเข้ามาเคลียร์ คลิกให้คำตอบคุณทุกอย่างเป็น step by step ในชีวิต มันรู้สึกมันมันเขาคนนี้จะดูแลปฏิบัติคำพูดคำจา การดูแลการปฏิบัติ take care นะคะ มันจะ โรแมนติก มันจะลึกซึ้ง มันจะมีความเปราะบาง มันจะมีความทนุถนอมนะคะ มีความอบอุ่น ยังบอกไม่ถูกเลย มันจะมีความโรแมนติก นะคะ มันจะไม่กล้าที่จะแบบแตะให้เสียใจ พูดให้เสียใจแบบนั้นเลยทีเดียว มันจะมีความอ่อนหวาน มันจะมีความละมุนนะคะ นี่คือ energy พลังงานของเขานะคะ ที่ อยากจะสื่อ แล้วก็เสียงกระซิบ แห่งรัก ที่อยากจะบอกว่าดวงจิตวิญญาณที่มี ศีลเสมอกันกับคุณนั้นคือใคร ถึงแม้คุณและเขาจะอายุต่างกันก็ตาม แต่มันจะเข้าใจ เขาจะทำให้คุณเข้าใจ คือถ้าคุณในถ้าคุณอายุน้อยกว่าเขา เขาจะทำให้คุณเข้าใจความเป็นผู้ใหญ่ความเก็ตอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิต แต่ถ้าคุณ แต่ถ้าเขาอายุมากกว่า คุณก็จะสวิปไป ทำให้เขาเก็ตความเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเช่นกันนะคะ ขอพลังงานชาวราศีเมถุน รักแท้ที่มีดวงจิตวิญญาณศีลเสมอกันกับคุณ เขาจะรัก แบบในสิ่งที่คุณเป็น Temperance ค่ะ คุณเชื่อมโยง จิตวิญญาณด้วยกันและกันอย่างแท้จริง เชื่อมโยงสายสัมพันธ์ แม้ว่าอยู่ไกลแค่ไหนคุณและเขาจะได้เจอกัน และการเจอกันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว และตอนนี้คุณก็เชื่อมโยงความรู้สึกของเขาและเธอคนนั้นเช่นกัน รักแท้ที่มีดวงจิตวิญญาณศีลเสมอกันของชาวราศีเมถุนค่ะ เขามีความรู้สึกที่ผูกพันและก็รอคอย คุณจะรู้สึกยังไง เขาก็จะมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ เขาเป็นคนที่มั่นคง และเป็นคนที่หนักแน่น เป็นคนที่มองการไกล สร้างเนื้อสร้างตัวอนาคตทุกสิ่งอย่างด้วยตัวเขาเอง ชอบคือมีความทะเยอทะยานนะคะ ในเรื่องของอนาคต การสร้าง การเดินทางนะคะ เขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณ เขาอาจจะมีความเป็นผู้นำ ผู้นำในครอบครัว ผู้นำในองค์กร แล้วก็เป็นคนที่มีมุมมองที่แตกต่าง แล้วก็เป็นคนที่มองการไกลค่ะ ทัศนคติไกล มองการไกล การวิเคราะห์ การจัดการ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะต้องเดินทาง เดินทางโยกย้ายอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตัวเอง และเป็นคนที่มั่นคงหนักแน่น คือ สร้างฝัน สร้างตัวเองได้เป็นอย่างดีเช่นกัน สร้างฝันของตัวเองนะคะ ทุกอย่างที่เป็นไปได้ด้วยดี และเป็นคนที่เหมือนจะดู เอ่อ ดูปิดโอกาสบางอย่าง แต่เป็นคนที่เปิดโอกาส แล้วก็มองอนาคต แล้วก็มองหลักการบนความเป็นจริงนะคะ เหมือนกับว่า เขาเกิดมามีเหตุและผลในตัวเอง มีความรับผิดชอบ มีความเป็นผู้ใหญ่ และก็อาจจะดูเฉยๆ นิ่งๆค่ะ แต่เป็นคนที่มีความรัก ความวิตกกังวล ความเสียใจที่เจ็บปวด ชาวราศีเมถุน รักแท้ที่มีดวงจิตวิญญาณ ศีลเสมอกันของชาวราศีเมถุน เขาเคยผ่านความเจ็บปวดเสียใจมาอย่างมากมายค่ะ คนคนนี้ และเขาเกิดมาเพื่อเป็นผู้ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ ผู้ยิ่งใหญ่หมายถึงว่าเกิดมาเพื่อที่จะแบบเหมือนกับว่าอาจจะมีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีวิชาความรู้ มีความสามารถ เป็นคนที่แก่วิชา มี มีพรสวรรค์ในตัวเองนะคะ พรสวรรค์ พรแสวงในตัวตนของตัวเอง ผ่านความเจ็บปวดเสียใจมาอย่างเยอะแยะมากมายค่ะ อาจจะเคยเสียใจทิ่มแทงในหัวใจนะคะ เจอปัญหาเรื่องราวของความรัก ไม่เคยสมหวังในเรื่องราวของความรัก เป็นคนที่เก็บอะไรคือเหมือนกับว่า กลัวเจ็บกลัวเสียใจ เป็นคนขี้หึงนะ ขี้หวงนะ แล้วก็ไม่อยากให้บุคคลอื่นทำกับตัวเองแบบนั้น แต่บางทีก็ ไม่สามารถบังคับเขาได้ แบบนั้นอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ ขี้น้อยใจนะคะ หรือว่าขี้งอน เป็นคนที่วิตกกังวลแล้วมีความคิดมากนะคะ บาดแผลในใจที่บอบช้ำอาจจะทำให้เขารู้สึกว่ายิ่งเก็บสิ่งสิ่งนั้นไว้อยู่ในใจลึกๆ และอาจจะไม่ได้เชื่อในเรื่องของราวของความรักเลยด้วยซ้ำไปนะคะ เขามีอารมณ์ความอ่อนไหวค่ะ เขามี sixth sense นะคะ เขามี sixth sense มีสัมผัสพิเศษในตัวตนของเขา คือคุณและเขาอาจจะมี sixth sense สัมผัสพิเศษด้วยกันทั้งคู่นะคะ เอ่อ ด้วยความที่มีพลังพิเศษนะคะ ต่างคนต่างมีพลังพิเศษบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกันและเหมือนกัน ที่ยิ่งเจอกันแล้วยิ่งสื่อสารและสัมผัสถึงกันได้ มีพรสวรรค์พรแสวงเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่มีทัศนคติ มี เอ่อ มีเรื่องของวิสัยทัศน์ ความรู้ความสามารถ ชอบสีสัน ชอบการ create design ชอบการวาดรูป ชอบ ชอบศิลปิน ศิลปะอะไรแบบนี้นะคะ เป็นศิลปะศิลปิน เป็นคนที่มีอารมณ์อาร์ต อารมณ์ติสแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ สร้างอะไรด้วยไอเดียความคิดของตัวเอง เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในตัว แล้วก็เป็นคนที่มีพรแสวงด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีเมถุน ถ้าคุณยังไม่ตื่น จากพรสวรรค์หรือพรแสวงในตัวตนของคุณ เขาจะมาทำให้คุณได้ตื่นกับสิ่งสิ่งนั้นด้วยเช่นกัน นี่คือสิ่งพิเศษนะคะ เพราะว่า The High The High Priestess ขึ้นค่ะ รักแท้ที่มีดวงจิตวิญญาณของชาวราศีเมถุน The Hierophant นะคะ Strength ไพ่สวยงามมากๆค่ะ เขา และคุณจะพากันตกหลุมรักซึ่งกันและกัน อย่างไม่ทันได้ตั้งตัว อย่างมีแรงดึงดูดอันมหาศาล คุณและเขามาพร้อมกับการทำความดีนะคะ ทำความดี การเป็นผู้นำ การเป็นองค์กรนะคะ เป็นผู้ที่เสียสละ เหมือนถึงว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามค่ะ มันจะมีหน้าที่การงานที่ละไม้คล้ายกัน ทัศนคติรสนิยม แล้วก็เป้าหมายชีวิต มีเรื่องของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ถึงบุคคลรอบข้าง แล้วก็มีเรื่องของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง แน่นอนค่ะ คุณและเขาอาจจะเชื่อในเรื่องของจักรวาล แรงดึงดูด หรือว่าเรื่องของศาสนา หรือว่า นับถือ หรือว่าศรัทธา หรือว่ามี ดี วาย ใน ดี วาย Masculine แล้วก็ ดี วาย Feminine ที่ เชื่อหลักศีลธรรมที่ไม่ผิดศีลธรรม อาจจะเคยทิ่มแทงมาก็ตาม แต่ยึดถือความ ซื่อสัตย์เคารพแล้วก็ให้เกียรติ คุณมี ดี วาย ของกันและกัน ที่ เชื่อมโยง แล้วก็ไกด์ให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเข้าใจซึ่งกันและกันโดยธรรมชาติ โดยธรรมชาติทางจิตวิญญาณ คุณและเขามีเรื่องของการเปลี่ยนศาสนานะคะ เช่นอาจจะได้ รู้ คุณอาจจะตื่นรู้ว่าคุณเป็นใคร คุณต้องทำอะไร มี มีแรงบันดาลใจอะไร มีสิ่งพิเศษอะไรในตัวเอง แล้วต้องมาทำอะไร หรือถ้าเป็น Twin Flame ก็จะต้องรู้ว่าพลังงานอีกฝ่ายหนึ่งต้องการให้คุณตื่นรู้ในเรื่องของอะไรด้านอะไร แล้วก็เป็นด้านที่ศีลธรรมในความดีงามด้วยเช่นกัน ผลักดันส่งเสริมกันและกัน แล้วก็ทำความดี ของกันและกัน ความดีของ ความดี เพื่อองค์กร เพื่อตัวเอง เพื่อสังคม เพื่อโลกใบนี้นั่นเอง และเมื่อคุณได้ใช้ชีวิตหรือว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างระหว่างคุณและเขา คุณก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนศาสนานะคะ ของกันและกันนั่นเอง อาจจะ ต้องทำพิธีเข้าโบสถ์นะคะ เข้าประตูวิวาห์อย่างถูกต้องตามประเพณีนะคะ แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนศาสนาโยกย้ายนั่นเองค่ะ หรือว่ามีเกณฑ์ได้โยกย้ายถิ่นฐานตามคนรักแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ มันจะเป็นความรักที่ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้อง control ไม่ต้องรู้สึกว่าจะต้องแบบต้องจู้จี้จุกจิกนู่นนี่นั่น แต่จะเข้าใจ ว่าคุณอยากฝ่ายคุณฝ่ายผู้หญิงจะอยากดูแล take care นะคะ การดูแลนะคะ แบบผู้หญิงนั่นเอง แต่ฝ่ายชายจะต้องรู้หน้าที่ของการปกป้องนะคะ ต่างคนต่างรู้หน้าที่ของกันและกันนะคะ เป็นแรงดึงดูดอันมหัศจรรย์ของกันและกันนั่นเอง เป็นความรักที่เป็นรักแท้ที่สวยงามมากๆ เพราะฉะนั้นคุณและเขาจะรู้สึกว่าไม่อยากที่จะแตะต้องให้กันและกันต้องเจ็บปวดและเสียใจ และอยากที่จะเห็นอีกฝ่ายหนึ่งที่จะ มีแต่ความสุข มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น เพราะคุณจะรู้สึกว่าอิ่มเอิบแล้วก็มีความสุข มากๆ แล้วก็อิ่มเอิบมีความสุขมากๆที่สุดในเรื่องของจิตวิญญาณด้วยเช่นกันนะคะ นี่คือเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆเลย คุณจะรู้สึกว่าเขาคนนี้ เกิดมาเพื่อคุณ เขาคนนี้อยากที่จะดูแลคุณ อยากที่จะปกป้องคุณ มือไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม หรือว่าไม่อยากให้คุณโดนใครซุบซิบนินทา ไม่อยากให้คุณโดนใครว่าร้าย อยากที่จะให้คุณส่งเสริมคุณผลักดันคุณ ถ้าเขาเป็นผู้นำหรือว่าองค์กรยังไง เขาก็จะพาคุณก้าวเข้าสู่สังคมเขา หรือว่าองค์กรเขาแบบสง่างามนะคะ แบบสง่างามแบบ ควรที่มันจะเป็นใน right way ใน ในสิ่งที่ถูกต้องใน ไม่ว่าจะเจอกันโลกออนไลน์ยังไงก็ตามค่ะ เขาก็จะทำปฏิบัติคุณเหมือนที่คุณและเขาเจอกันแห่งโลกของความเป็นจริง ให้ความสัมพันธ์มันเป็น step by step แล้วก็นำคุณขึ้นสู่สังคมนะคะ ยกย่องนะคะ ต่อสังคมมีหน้ามีตาในวงสังคมของเขานั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะปกป้องดูแลคุณทั้งเกียรติ ทั้งศักดิ์ศรี ทั้งความเคารพ ทั้งการกระทำคำพูดระยะทาง แล้วก็ระยะเวลา และก็ต่อหน้าแล้วก็ลับหลังด้วยเช่นกัน คุณและเขาก็จะมีความรู้สึกแบบนั้นด้วยเช่นกัน ต่างคนต่างที่จะไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งด่างพร้อยนะคะ หรือว่าคือต่างคนต่างทำให้กันและกันภูมิใจในความรักความสัมพันธ์ มาปลุกให้คุณตื่นทาง ทางจิตวิญญาณนะคะ ที่มีความเซ็กซี่ทางเคมีนะคะ สิบแปด บวกด้วยเช่นกันนะคะ นั่นก็คือการปลุกจิตวิญญาณบางสิ่งบางอย่าง การได้เห็นมีแรงดึงดูดมี attraction ต่อกันและกัน อย่างไม่น่าเชื่อค่ะ นี่คือชาวราศีเมถุนที่ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นพลังงานของการปลุกการตื่นบางสิ่งบางอย่าง การสะท้อนบางสิ่งบางอย่างให้กันและกันได้เห็น แล้วก็มุมมองของของความเชื่อที่เชื่อในความรักที่เป็นรักแท้จริงๆ ที่มาส่งเสริมกัน ที่ไม่ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกัน และเขาคนนั้นตรงสเปคตรงหัวใจไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์นะคะ เป็นคนในฝันเหมือนคนในฝันที่ฝันไว้วาดฝันไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสูงต้องสูงเท่านี้นะ ต้องมีคิ้วที่เข้มนะ ต้องเข้ม ต้องโรแมนติก เหมือนกับแบบนั้นนะคะ แต่ถ้ามันไม่ได้โรแมนติกหรือว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันเวลาจะทำให้เขารู้สึกอยากที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อเพื่อดูแล take care คุณนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นดีขึ้น เพื่อที่จะอยากอยากที่จะทำให้คุณมีความสุข อยากปกป้อง อยากดูแล แล้วก็อยาก take care คุณนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่วิเศษมากๆเลย คุณและเขาจะมาฮิวใจให้กันและกันด้วยเช่นกันในการฮิวใจของกันและกัน เพราะว่า part ในอดีตอาจจะเคยเจ็บปวดเสียใจมาก่อน คือไม่สมหวังในเรื่องราวของความรักนะคะ ทีนี้เขาก็จะเป็นหยดของของน้ำที่มันเข้ามาชโลมหัวใจของคุณให้เย็นเบาสบาย มีความสุขที่ไม่รีบไม่ร้อนในความสัมพันธ์มากเกินไป แต่ให้ความสัมพันธ์และก็ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ และก็ความรู้สึกที่มันฟู มันฟูขึ้น มันพัฒนาขึ้นตาม step ของความสัมพันธ์ ถ้าเจอแล้วมีความเชื่อมโยงกันแล้ว ความรู้สึกมันจะพัฒนาขึ้น มันล้นล้นขึ้นมากขึ้น จนถึงเวลาหนึ่งที่จะใช้เวลาคู่ชีวิตด้วยกัน คือมองหาความมั่นคงในความสัมพันธ์และ เอ๊ะ ว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้ไหม เป็นใช้คู่ชีวิตด้วยกันได้ไหม ก็คือต้องใช้เวลาในการตื่นรู้ความเข้าใจบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะปรับสถานะความสัมพันธ์ให้เกิดในเรื่องของการเป็นคู่ชีวิตคู่แท้ในเรื่องของศาสนา แล้วก็ทุกๆเรื่องในชีวิตที่จะสะท้อนให้กันและกันได้เห็นนั่นเองนะคะขอ Talking Heaven ของชาวราศีเมถุนค่ะ คุณจะจดจำเขาได้ ถ้าคุณและเขามีการแยกห่างกันออกไป คุณและเขาจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง คุณและเขาจะได้เหมือนกับว่า ได้ เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆของกันและกัน ถ้าคุณรู้สึกว่ากำลังเสียใจผิดหวังกับความรักความสัมพันธ์ ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องผิดหวังและเสียใจ ขอให้คุณเคารพและให้เกียรติตัวเองค่ะ เพราะว่าคุณมีเขาที่เป็นจิตวิญญาณที่อยู่เคียงข้างเคียงคู่กับคุณนะคะ คอยเอ่อ เป็น แรงบันดาลใจส่งพลังใจให้กับคุณ I'm here helping you นะคะ ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไร จดจำไว้กับสิ่งดีๆในตัวเอง แล้วก็จดจำไว้กับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในสิ่งที่สวยงาม บางทีบางครั้งการแยกห่างนะคะ มันทำให้เราได้คิดได้ทบทวนอะไรที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เติบโตมากขึ้น ตื่นรู้บางสิ่งบางอย่างมากขึ้น เพราะถ้ามีเรื่องราวของความรักหรือคนคนหนึ่งเข้ามา แล้วเราไม่มีเวลาว่างที่จะได้เรียนรู้หรือว่าตื่นรู้หรือว่าได้เห็นได้เปลี่ยนมุมมองได้เข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างลึกซึ้งในเรื่องของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้วก็การ full awakening จริงๆ การมองเห็นแสงสว่างจริงๆ การเติมเต็มของตัวเองจริงๆนะคะ นี่คือ ใครคนใดคนหนึ่งที่ส่งพลังแห่ง การอยู่ข้างๆ แล้วก็ส่งพลังใจกำลังใจให้กับคุณชาวราศีเมถุนค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ชาวราศีเมถุน ขอให้ทุกคนมีพลังงานความสุข แล้วก็พบเจอความรักรักแท้สุขสมหวังแต่งงานสร้างครอบครัวเร็วๆนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ